ความลับของการหลับลึกมันง่ายแค่นี้เองหรอ คุณกำลังทรมานกับสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า นอนหลับยากตาค้างทั้งคืนข่มตานอนเท่าไหร่ก็ไม่หลับสักที คุณรู้ไหมคะว่าการนอนหลับง่ายๆ หัวใจสำคัญของมันอยู่ที่เมลาโทนินในร่างกายของเราค่ะ แต่เอ๊ะแล้วเมลาโทนินมันเกี่ยวอะไรกับการนอน เมลาโทนินนะคะ มันก็คือสารแห่งการนอนหลับนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในตอนเด็กๆเนี่ยเยอะมากเลย เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าเด็กๆเนี่ยนอนหลับดีมากค่ะ แต่พอโตขึ้นทำไมเราถึงหลับยากมากขึ้นนะคะ มันเป็นเพราะว่าเมลาโทนินเนี่ยลดลงตามวัย ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ เมลาโทนินยิ่งลดลงมากค่ะ มันถึงส่งผลต่อการนอนของเรายังไงล่ะคะ และผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็ใช้หลักการโดยการใส่สารเมลาโทนินเสริมเข้าไป แต่มันก็ได้ในปริมาณที่น้อยมาก และก็ไม่สามารถทดแทนได้ต่อเนื่องเหมือนกับร่างกายของเราสร้างขึ้นมาเอง หนักเข้าไปบางครั้งนะคะ ยังใส่สารออกฤทธิ์เพื่อกดประสาทให้เรานอนหลับ ถ้าเราหยุดกินปุ๊บ เราก็กลับมานอนไม่หลับเหมือนเดิมค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามาปรับให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเมลาโทนินได้เองดีขึ้นตามธรรมชาติค่ะ หยุดกินร่างกายก็ยังสามารถสร้างต่อเนื่องได้อยู่ค่ะ อย่างเช่นดีโตเฟนตัวนี้นะคะ เขาผลิตจากพืชธรรมชาติค่ะ จะช่วยเร่งให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างสารการนอนได้เองดีขึ้นค่ะ เม็ดเล็กกินง่ายนะคะ กินแค่กล่องแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ หยุดกินได้ไม่ติดด้วยนะคะ